ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางมีคำพิพากษาตัดสินลงโทษจำคุก 9 ปี และเพิกถอนสิทธิรับสมัครการเลือกตั้ง 5 ปีนายนิพนธ์บุญญามณีเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะกรณีไม่เบิกจ่ายเงินค่ารถซ่อมบำรุงทางอเนกประสงค์ให้กับบริษัทพลวิทย์เทคพลัสจำกัดซึ่งเป็นผู้ชนะการประมูล คดีนี้ปปช.ยื่นฟ้องคดีอาญานายนิพนธ์บุญญามณีกรณีละเว้นไม่เบิกจ่ายเงินค่ารถซ่อมบำรุงทางอเนกประสงค์ให้กับบริษัทพลวิทย์เทคพลัสจำกัดในสมัยดำรงตำแหน่งนายกอบจ.รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 50,850,000 บาท โดยเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2565 ที่ผ่านมาศาลปกครองสงขลาได้อ่านคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดที่พิพากษายืนตามศาลชั้นต้นให้อบจ.สงขลาชำระหนี้ค่ารถซ่อมบำรุงทางอเนกประสงค์ 2 คันให้แก่บริษัทพลวิทย์เทคพลัสจำกัดผู้ฟ้องเป็นจำนวนเงินรวมดอกเบี้ยกว่า 80 ล้านบาท และนายนิพนธ์ได้ประกันตัวในชั้นอุทธรณ์ตีราคาประกัน 200,000 บาทพร้อมกำหนดเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักรค่ะ
ขณะที่นายกอบจ.สงขลาคนปัจจุบันนายไพเจนมากสุวรรณบอกว่าหลังจากศาลปกครองกลาง พิพากษาให้อบจ.สงขลา ชำระหนี้ค่าซ่อม บำรุงทางให้กับบริษัทพลวิทย์พร้อมกับดอกเบี้ยกว่า 80 ล้านบาทอบจ.ได้ชำระหมดแล้วครับตอนนี้อบจ.ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อเรียกเงิน 30 ล้านบาทคืนจากผู้ทำให้อบจ.เสียหายแล้วก็ส่งเรื่องไปยังกรมบัญชีกลางเพื่อพิจารณาตามระเบียบแต่ยังไม่มีการตอบกลับจากกรมบัญชีกลางแต่อย่างใดครับ
แต่ถ้ากรมบัญชีกลางบอกว่าเขาไม่มีความผิดอะไรก็ทำเพื่อปกป้องอะไรก็ว่ากันไป ก็ไม่ต้องถ้ากรมบัญชีกลางบอกว่าไม่มีผู้ต้องรับผิดชอบตรงนี้เพราะทำด้วยความสุจริตใจหรืออะไรก็ว่ากันไปแต่ก็บอกนี่ทำไปทำให้เราต้องมาเสียดอกเบี้ยเพราะงั้นดอกเบี้ยตรงนี้ใครต้องรับผิดชอบนายกนายขอถ้านายกนายขอรับผิดชอบเราก็ต้องแจ้งเขาไปให้เขามาชำระแต่เขาไม่มาชำระ ภายในกี่วันตามนี้ก็ต้องฟ้องประมาณนี้
คดีนี้บริษัทพลวิทย์เทคพลัสจำกัดเป็นผู้ชนะการประมูลจัดซื้อรถซ่อมบำรุงทางอเนกประสงค์ 2 คันค่ะเป็นเงินทั้งสิ้น 50,850,000 บาทในสมัยที่นายอุทิศชูช่วยดำรงตำแหน่งเป็นนายกอบจ.สงขลาเมื่อปี 2556 และมีการส่งมอบรถในช่วงที่นายนิพนธ์ดำรงตำแหน่งเป็นนายกอบจ.สงขลาในปีเดียวกันแต่ว่านายนิพนธ์ปฏิเสธการจ่ายเงินอ้างว่ามีการหัวประมูลในโครงการดังกล่าวทั้งที่ก่อนหน้านี้มีการตรวจรับรถและทดสอบรถโดยคณะกรรมการขึ้นทะเบียนรถเป็นของอบจ.เรียบร้อยแล้วนั่นทำให้ทางบริษัทพลวิทย์เกิดความเสียหายนำไปสู่การร้องเรียนหลายหน่วยงานและฟ้องร้องต่อศาลปกครองสงขลาค่ะ